มาสมแสงไฟเพลินๆเจ้า มันไม่แก่คีบกับเข้าเนาะมันก็น่าเบื่อเหมือนกัน สมแสงไฟถนนจังหวัดเกียวโตเจ้า
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
โอ้คนมาคอนอยู่เพ่ฮะเหรอ <laughs> คนเยอะขนาด โอ้นี่เงียนก็คุยไปนะ สามุยไหนก็วะ ฮะหันแล้วหนาวฮะ มาสู้หนาวแล้ววันเนี้ย อายุเยอะมาไม่ไหวแล้ว เกี่ยวอีจีนะเขาอะ
หืม
สามุย วันนี้หนึ่งเห็นซ้ำนะเนี่ย มันผูกวันฮือก็ศูนย์แล้วนะเนี่ยความหนาวความต่ำอ่ะ หนึ่งองศาวันเนี่ย วันนี้ดีกะแหมสองมันผูกวันฮือในฝนตก หนาวก็หนาวฝนก็ตก อืม คนมาแอวกันคนมันจะน้อยๆนะเจ้าพอคนมันเดินกันพวกเนาะ มีทั้งสองข้างเลยเจ้า เมืองนอกนี่ถนนนี่ถนนใหญ่รถวิ่งกับถนนคนเดินนี่มันจะแปลกไว้ต่างหากเนาะ ถนนคนที่เป็นฮื้อเดินน่ะนะเจ้า ฮื้อคนเดินน่ะนะกว้างกว้างนะ เต่ารถวิ่งสองสองเลนเลยนะน่ะ นั่นแหละ จะว่าแคบๆนะเจ้า เป็นแปลงทั้งสองข้างเลย เต่ารถวิ่งได้เป็นเลนสองเลนมัน แต่น่ะนี่เรามันจะจะจู้นะเจ้านี่เราประดาวไทยให้ชมเนี่ย น่ะ เต่าถนนสองเลนนะเจ้า เปิ่นแปลง เวลาเปิ่นแปลงถนนเปิ่นจะทำแบบเพื่อคนเดินเนาะอันนี้มันเป็นใจกลางเมืองหลวงฮะละ กว้างขนาดเลยนะเจ้ามันจะว่าแคบๆนะ เปิ่นแปลงทั้งสองสองข้างเลย จักรยานกับคนนี่จะไปที่เดียวกัน รถใหญ่ มอเตอร์ไซค์วิ่งเลนนี่เจ้า สมแสงไฟสมแสงสีเจ้า ได้เห็นบรรยากาศดีก็แจ้งตา อยู่กับบ้านก็ง่อมก็รับประดาวไว้ <coughs> จะมาเดินทายบ่ไหวหรอกเจ้ามันจะว่าใกล้ๆเนาะ ถ้านั่งแท็กซี่มาก็สามมิเตอร์แต่จะเดินทายสุดทางนี่คงเดินบ่ไหวอ่ะ จากหน้าวัดมามาถึงแพร่นะเจ้ามันจะว่าใกล้ๆนะเนี่ย ป้าดาวจะถ่ายเอาคลิปหมดนะเนี่ย ตัดถ่ายหันถ่ายนี่อันนี้ ถ้าถ่ายเอาหมดนี่ประมาณ มันอ่ะ เป็นครึ่งชั่วโมงว่าเจ้า เฉพาะแสงไฟนี่นะ ป้าป้าพาไปแดง <laughs> มันจำจวด <laughs> เออน่ะแสงรถบัสไปเออน่าจะไปฮือบังนาเออ อ่าแสงไฟงามๆก็จะหมดทุกเนี่ยเจ้า เปิ่นจ่ายค่าไฟของไผของมันน่ะเจ้า แต่เปิ่นจะติดหลอดไฟหน้าหน้าร้านไผร้านมันเนี่ยกันเนาะ ส่วนมากจะเป็นร้านขายของทั้งนั้นน่ะ เนี่ยเจ้ามาชมทาวเวอร์ดีกว่าเนาะ พอดีไฟแดงพอดีเลยเหมาะขนาด อยู่ในรถไทยนะเจ้า <coughs> คอแห้ง เกียวโตทาวเวอร์ หรือว่าหอคอย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น ข้างล่างจะมีโรงแรม ร้านค้า และห้องน้ำสาธารณะค่ะ สีขาวคือสีหลักเนาะ ทาวเวอร์ สีขาวคือสีหลักค่ะ
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
แถวนี้ถนนมาใครดีเนาะเนาะ ต้องอยู่ในรถถ่ายเอาเจ้า ถ้าเดินมันไก่เนาะ แต่ถ้าจะถ่ายเอาจีอัน ลงถ่ายก็ได้ เดี๋ยวรอวันหลังก่อนเนาะจะลงมาถ่าย มาถ่ายจูตีเจ้า มากำเดียวก็จะผ่านไปแล้วนะเจ้า นี่แหละแถวนี้ปนห้องว่าเรียกว่าเกียวโตทาวเวอร์เนาะ โอ้อีไปเนาะ แท็กซี่มาน่ะ อืม เจ้าเดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะ ขับไปเห็นประมาณสามนาทีก็ถึงบ้านป้าดาวแล้วเจ้า มันก็จะเป็นถนนแบบนี้แล้วเนาะ นี่แหละ แต่ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วจะได้ป้าดาวพามาถ่ายแหมเนาะ เอออยู่ในกองง่อมกองเหงาหาแสงไฟเนาะอยู่บ้านก่อน ขอบคุณค่ะ